สวัสดีครับผมท็อปนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องการทำ Marketplace นะครับ เราจะมาดูว่าวิธีการหาสินค้ามาลง หรือว่ามีสินค้ามาอยู่แล้วแล้วมาลงยังไง อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนขั้นต้นก่อนนะครับในการหาสินค้านะครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ เราก็เปิดเข้าเว็บ Shopee นะครับ โอเค เราเลือกสินค้าไหนก็ได้ เนี่ยเราเลือกดูว่าอะไรสักอย่างนึงก็ได้แบบ อันนี้นะครับเข้าไปเลย เนี่ยเราดูออกที่ใส่เศษที่ตะแกรงกองเศษอาหารนะครับอันละ18 บาท อันนี้ขาย Marketplace ได้ เราก็ทำอย่างนี้นะครับ โหลดโฟลเดอร์ไว้เลยอันนึง อันนี้ผมทำมาแล้ว6อัน 6 อันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอันที่7ให้ดู อันนี้คือยังไม่มีรูปเลยนะครับ ขั้นแรกเลยครับ เราก็ ต้องใช้โปรแกรมนี้นะครับ PhotoScape อันนี้นะครับ ถ้ามีในคอมก็โหลดมา ไม่มีก็โหลดได้ โอเคครับ เสร็จปุ๊บ อันนี้เอาไว้ก่อน สมมติเรากดอยู่แล้วครับ เรา รูปนี้อย่าไปเอานะ มันมีไอ้โลโก้ของเขาอะไรเงี้ย เราก็เลื่อนมาหน่อยก็ได้ อันนี้ใช่ไหมครับ เราก็ใช้นี้ แล้วกดว่าถ่ายภาพหน้าจอ ถ่ายเฉพาะหน้าต่าง โอเคครับ แล้วกดกากบาทไป แล้วก็เวลาแล้วเราจะเลือกให้เป็นภาพ1 ต่อ 1นะครับ เรากดตรงนี้ครับ ตัดภาพ แล้วก็ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ1 ต่อ 1แล้วก็ลากไป อย่างนี้เลยนะครับ พอได้เสร็จแล้วปุ๊บก็ double click นะครับ เข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วกดบันทึก บันทึกเป็นอันใหม่ เอาเข้าไปเดสก์ท็อป70 สินค้าใช่ไหมเอาเมื่อกี้1 ถึง 6ผมมีแล้ว ผมอันที่ 7 แล้วก็เลือกไฟล์เป็น JPG นะครับ เราใส่ไปเลย 01 เซฟ โอเค อันที่ 2 ทำงี้ครับ เหมือนเดิม ผมทำให้ดูเลยครับ ครบเลย 10 อัน ติดมาบ้างไม่เป็นไรครับ Marketplace รูป เน้นรูปเยอะ Marketplace ครับ ไม่ต้องแต่งสวยมากนะครับ แต่งสวยมากก็ บางทีคนไม่มาดูเนี่ย เราแต่งจนเหนื่อยเลยครับ บางทีมันยังไม่ทันได้ขายเลยทั้งวัน เอาแต่แต่งรูปมันจะช้าครับ เนี่ยมีผลไม้อะไรเงี้ย ได้หมดครับ ถ่ายมาเลย เดี๋ยวผมจะเอาสัก5รูปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปหาวิธีแต่งรูปกันนะครับ เอา03ไล่ไปเรื่อยๆครับ จะได้ไม่งงนะครับ อันเนี้ยถ้าเป็นสินค้าที่มีครบอย่างเงี้ยยิ่งดีเลยครับ3ตัวเงี้ยมันทำให้ลูกค้าเห็นสินค้าครบทุกชนิดนะครับ นี่ 4โอเค04แล้วเดี๋ยวอัน05สุดท้ายเดี๋ยวผมจะทำให้ดูช้าๆนะเผื่อใครไม่ทัน เดี๋ยวดูที่มันไอ้นี่หน่อยอันนี้ได้ครับ เราก็เปิดโปรแกรมไอ้นี่ใช่ไหม PhotoScape ก่อน แล้วก็มันจะมีหน้าหลักเปิดมาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ เลือกตรงนี้ครับถ่ายภาพหน้าจอ แล้วก็บอกว่าถ่ายภาพเฉพาะหน้าต่าง กดเข้าไปครับตรงไหนก็ได้ มันจะถ่ายทั้งหน้าจอเลย นี่กดกากบาทออกแล้วก็เลือกตรงตัดภาพเนี่ยครับ แล้วก็เลือก1 ต่อ 1แล้วก็ครอบไป ถ้าใครมีเวลาทำให้สวยกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้ผมรีบทำให้ดูก่อน แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไว้นะครับเมื่อกี้04ใช่ไหมอ่ะ05แล้วอันนี้ โอเค ครบแล้วใช่ไหมครับ โอเคอันนี้โปรแกรมนี้ยังไม่ต้องปิดนะครับ อันนี้ Shopee แล้วคือเรามีสินค้าแล้ว เวลาหาสินค้าไว้ใช่ไหมเราก็กดสินค้าไว้อันนึงแล้วกดเพิ่มในตะกร้าคือไม่ต้องสั่งซื้อโอเคมันก็อยู่ในตะกร้าแล้วครับ เสร็จปุ๊บเอาออกจาก Shopee ก่อน เอ้ยยังไม่ต้องออกก็ได้อะ เข้า Google ครับแล้วก็พิมพ์ว่า Canva C C A เนี่ย C A N V A Canva ปุ๊บ นี่มาแล้ว แล้วก็กดสร้างงานออกแบบ กำหนดเองก็คือ 1080 คูณ1080แล้วกด อันนี้ผมไม่ได้สมัครไม่ได้อะไรนะคือผมจะใช้ฟรีอย่างเดียว เราเปิดโฟลเดอร์ไว้แล้วเมื่อกี้อันที่7ใช่ไหมเราก็เอาที่1มา ลากลงมางี้เลยครับ เราขยายใหญ่จริงๆขยายเต็มนี่ก็ได้หรือไม่ต้องเต็มก็ได้ประมาณนี้ แล้วกดตรงนี้ครับทีข้อความ เลือกหัวเรื่อง พิมพ์ว่า ส่งฟรี แล้วกดก๊อปแล้วเปลี่ยนเป็นสีกดข้อให้หมดเปลี่ยนเป็นสีแดง หรือสีอะไรก็ได้ครับนี่ เสร็จปุ๊บเราก็กดองค์ประกอบนะครับ เลือกอันสี่เหลี่ยม หรือสีอะไรก็ได้กลมๆก็ได้ เราตัวอักษรสีแดงแล้วใช่ไหมเราก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองให้มันตัดกันอ่ะคือเวลาเราจะลงรูปสินค้าลงตัวอักษรเงี้ยครับ ถ้ามันมีสีตัดกันเนี่ยมันจะทำให้เราดูเด่นขึ้นทำให้สินค้ามันแบบดูน่าสนใจเวลาเข้าใน Marketplace ส่งฟรีแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วรอบนึงเราก็กดเหมือนเดิมครับถ่ายภาพหน้าจอ นี่ นะแล้วกด double click อีกทีนึงแล้วก็ save ใหม่ เข้าไปเดสก์ท็อป แล้วก็นี่อันที่7 อันนี้เราจะไปกดพิมพ์ซ้ำว่าเราจะทำนี้ก็ได้เมื่อกี้ อันนี้มันไม่มีคำว่าส่งฟรีใช่ไหมเราก็กดที่โฟลเดอร์นี้ก่อนแล้วก็กดลบ อันที่1ทิ้ง แล้วก็เซฟใหม่อันนี้เป็นเบอร์01 01เสร็จแล้ว เห็นไหมครับรูปเรายังไม่ต้องลบทิ้งเลยไม่ต้องไปกดเซฟดาวน์โหลดอะไรเลย เสร็จปุ๊บเวลาเราจะย้ายเราก็ย้ายนี่ได้ ย้ายไปข้างบน แค่นี้ครับ แล้วก็กด PhotoScape อีก แชะ เราจะทำ10รูปนะครับต่อชุดหนึ่ง ก็นี่เข้าไปเลยอันเดิม05มาแล้วก็06เดี๋ยวขอดูตัวบันทึกก่อนบันทึกไหมโอเคบันทึกอยู่06ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วจริงๆทำได้อีกเมื่อกี้เป็นอย่างมุมนี้ใช่ไหมเรากดตรงนี้ครับพลิก หมุนซ้ายหมุนขวาขึ้นลงเงี้ยได้หมดแล้วก็กดเหมือนเดิมครับใช้เนี่ย นี่คือเทคนิคการแต่งรูปนะครับแบบไม่ต้องแบบเปลี่ยนรูปบ่อยครับเนี่ยส่งฟรี เห็นไหมมันก็ดูดีดูได้06แล้วก็07ต่อ โอเคเวลาเราลงสินค้ามันจะได้ไม่งงนะครับ โอเคแล้ว บางคนก็ทำเป็นถามว่าเป็นอย่างนี้แล้วทำอย่างอื่นต่ออีกได้ไหม เดี๋ยวก่อนเอากลับรูปเดิมก่อน อันนี้เมื่อกี้ที่ข้อความตรงนี้จำได้ไหมครับ เนี่ยเมื่อกี้เราพิมพ์หัวเรื่องเราพิมพ์ขึ้นมาเองแล้วก็เนี่ยไอ้ข้อความตรงเนี้ยฟรีเดลิเวอรี่อะไรเงี้ย กดใช้ได้เลยครับใช้ฟรี เนี่ย เห็นไหม ดูสวยหรูขึ้นมาเลยใช่ไหมครับเนี่ยคำนี้เปลี่ยนคำศัพท์ได้นะเอามาใช้เงี้ย กดก๊อปแล้วก็ พิมพ์เลยก็ได้แล้วก็ลบทิ้ง อะไรอะตะกร้า อ่ะ เนี่ยพิมพ์ตัวใหญ่อย่างนี้เลย เห็นมาดูหรูด้วยมาแต่งกันในมือถือมันจะยังไม่ค่อยเป๊ะเท่ากับแต่งในคอมนะครับเนี่ยแค่นี้ดูเป็นตะกร้าแล้วโคตรสวยเลยน่าซื้อด้วย ถ่ายเหมือนเดิมครับโชว์เข้าไป เนี่ยเราคงรูปว่า1 ต่อ 1ตลอดใช่ครับเวลาครอบไปจะไม่มีปัญหาเห็นปะมันจะเป็น1 ต่อ 1ตลอด เซฟไป07อ่ะ08โอเคแล้วรูปนี้เราอิ่มแล้วอิ่มกับมันแล้วแล้วก็เปลี่ยนรูปลบทิ้งไป แล้วก็เบอร์02มาใส่ อันนี้คนละมุมแล้ว เราจะขยายให้เท่าเดิมแล้วก็นี่นะครับทำอย่างนี้ แล้วก็กดคลิกขวา แล้วก็บอกนำไปข้างหลังสุดเนี่ยแค่นี้เราก็ใช้ได้แล้วเป็นตะกร้าอีกอันหนึ่งแล้ว ผมจะทำแค่10รูปนะครับเนี่ยทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เหมือนเดิมครับอันนี้เมื่อกี้เบอร์02ใช่ไหมลบนี้ทิ้งก่อนโอเคแล้วก็บันทึกใหม่ กดจึ๊บ เลือกเป็นเลือก JPG Desktop แล้วก็สินค้า เบอร์ 8 แล้วก็เบอร์ 9 โอเค แล้วก็เฮ้ยไม่ใช่เบอร์ 9 เนี่ยเบอร์ 2 ไม่เป็นไร เซฟใหม่ได้ อันนี้ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็พลิก เอากดนี่ครับแล้วก็พลิกขึ้นไปข้างบน โอเค แล้วก็เซฟใหม่ นี่ครับ step การทำรูปมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับไม่ยากมาก อันนี้ต้องขอบคุณพี่เนตรนะครับที่เขาแชร์ว่าลงทีละ10อันดีกว่า ปกติผมก็ทำนั่นแหละสินค้าเดียวมัน70รูปแหละ มันก็เหนื่อย มันจะคิดไอเดียไม่ออกครับ จริง โอเคครับ นี่ได้แล้ว10รูปแล้วนะ แต่ว่า รูปอื่นเนี่ยไอ้พวกเนี้ยยังไม่มีคำว่าส่งฟรีแล้วก็เอามาใส่เลย